หลังจากที่เรานะครับมีการรีวิวตัวละครอย่างเจ้าราชาทะเลลึกร่าง2ไปเนี่ยผมก็เริ่มจะแน่ใจแล้วว่าตัวละครตัวต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นมันแน่นอนนะครับเนื่องจากตอนนี้เนี่ยชาวไต้หวันนะครับมีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของราชาทะเลลึกร่าง2กันแบบมากมายนะครับเนื่องจากผมเห็นช่องรีวิวต่างๆเนี่ยเขาเริ่มลงคลิปของเจ้าราชาทะเลลึกร่าง2แล้วนะครับเริ่มมีการพูดคุยถึง skill ของมันและวันนี้นะครับเราเลยพาเพื่อนเนี่ยมาพูดถึง skill ตั้งแต่การโจมตีปกตินะครับ ulti passive ธรรมดาแล้วก็ passive พิเศษเลยนะครับเนื่องจากตอนนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นผลของ passive พิเศษนั่นเองนะครับโอเคแล้วก็พาเพื่อนเนี่ยมาพูดถึงแล้วกันนะครับว่าตัวละครอะไรจะตก meta นะครับอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องคอนะครับตัวละครเก่าๆเนี่ยอาจจะได้นำกลับมาใช้ได้นั่นเองนะฮะโอเคเดี๋ยวเราลองไปดูทางด้านของการต่อสู้กับตัวละครอย่างราชาทะเลลึกร่าง2กันแล้วกันนะครับว่าเอฟเฟกต์แล้วก็หน้าตาของมันเนี่ยจะเป็นประมาณไหนนะฮะโอเคสู้ในด่านนี้แล้วกันนะครับจะเป็นฝันร้ายแล้วกันโอเคฝันร้ายแล้วก็เป็นระดับ15โอเคไป เริ่มระดับนี้เลยนะครับน่าจะไหวอยู่ โอเคไป เดี๋ยวเราไปเคลียร์ทางกับพวกตัวละครลูกกระจอกซะหน่อยแล้วกันนะครับมาเปิดมานะครับก็ต้องเป็นเจ้ากาโร่ของเราที่ได้เปิดก่อนแล้วกันนะครับแต่ว่าผมไม่ได้เอาตัวละครอย่างวัคซีนมาเคลียร์ยากอีกแล้วนะครับเอาตัวละครอย่างกาโร่มาเคลียร์ค่อนข้างยากครับเนื่องจากตัวละครตัวอื่นของผมเนี่ยไม่ค่อยได้ ไอ้พวกนี้มันเป็นตัวละครที่ผมเนี่ยไม่ได้ยัดของให้มันนะฮะมีตัวละครอย่างดวงตัวเดียวนะครับที่เป็นตัวแบกตอนนี้โอเคน่าจะไหวอยู่นั่นแหละนะครับโจมตีไปก่อนแล้วกันนะครับไอ้พวกช้างต่างๆ <laughs> ผู้บอมโจมตีไปครับดวงได้เวลาตีทุบไปครับใส่ไปทีนึงที่8.9 ล้านนะครับถือว่ารุนแรงนะมีกบพลาสมาก็จิ้มไปทีนึงนะครับตัวละครอย่างมิกบพลาสมานะครับหลายๆคนเนี่ยมองว่ามันเป็นเอเนลนะ <laughs> แต่ว่ามันเป็นตำนานของเทพสายฟ้าของชาวญี่ปุ่นนั่นแหละนะครับก็สวยงามดีนะครับแต่ว่าเป็นระดับที่ต่ำเกินไปนะครับเป็นระดับ R เลยแต่ว่าผมเนี่ยเคยเอามารีวิวรอบนึงนะฮะใครที่ยังอยากเห็นเนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับว่า skill มันเป็นประมาณไหนนะครับแล้วก็สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับก็เป็นตัวละครที่ดีนั่นแหละนะครับเพิ่มการไล่ล่าให้เพื่อน โอเคกาโร่ได้เคาะกลับไปทีนึงนะครับฝั่งนู้นเนี่ยยังไม่ตายเลยนะโอเคยังมีดีครับมีอัศวินขับเคลื่อนคอยปาดอยู่นะครับแต่ว่า damage ไม่สุดนะ damage ไม่สุดนะครับผมเอา damage ไปให้ใส่ให้กับทัตสึมากิกับวัคซีนแมนนั่นเอง ไปครับแฟลชประกายแสงครับได้ปาดไปหนึ่งทีครับโอ้กว่าเราจะถึงทางด้านของบอสเนี่ยก็นานพอสมควรเหมือนกันนะเนี่ยโอเคนี่ก็จะเป็นบอสนะครับทางด้านของราชาทึกร่างหนึ่งที่หนึ่งนั่นเองนะฮะก็ถือว่าเป็นตัวละครที่คล้ายกับมนุษย์นะถือว่าเป็นตัวละครที่เท่อยู่นะครับคือมีมงกุฎในราชาด้วยแต่ว่าหัวนมเนี่ยเป็นรูปหัวใจนะฮะ <laughs> ใส่กางเกงในเหมือนกับซุปเปอร์แมนนั่นเองนะฮะทุบไป โอเคครับไปครับไซตามะมาต่อยไปทีแล้วนะครับก็ดีแล้วครับให้ไซตามะเนี่ยได้มาต่อยก่อนนะครับรอบหน้าเนี่ยเราจะได้เห็นกับราชาทะลึกร่าง2แล้วนะครับว่ามันจะแข็งแกร่งประมาณไหนนะครับซึ่งถ้าเข้ามาเนี่ยผมบอกเลยว่า meta เนี่ยมีการสั่นสะเทือนอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่ามันเป็นสายต่อสู้นะครับและสายต่อสู้เนี่ยมันตรงกับสายของ อาชูล่าคาบุโตะด้วยนะครับอาชูล่าจะถูกตก meta ไหม ไม่รู้เหมือนกันครับต้องรอดูครับว่าเฮ้ยตัวละครสายแบกอย่างด้วงเนี่ยจะถูกตก meta ไหมเมื่อตัวละครอย่างราชาทะลึกเนี่ยเข้ามาครับเพราะว่าผลของมันเนี่ยค่อนข้างจะเก่งเหมือนกันทั้งคู่นะตัวละครอย่างด้วงเนี่ยก็ยืนถึกนะนี่ครับ ต่อยเข้ามาก่อนนะฮะติดกันก่อนไปนะอันนี้จะเป็นการต่อยปกติของ ราชาทะเลลึกร่างที่1นะครับแต่ว่าถ้าเป็นร่างที่2เนี่ยบอกเลยครับว่าทะลุถึงแถวหลังนะครับแล้วก็ติดกัดกร่อนกันด้วยแบบโหดมากนะครับก็คือผมเลยมองว่าเฮ้ยตัวละครที่แบบมันครบสายแล้วอะของตัว meta ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยมันครบสายแล้วนะครับถ้าตัวละครอย่างราชาทะเลลึกเนี่ยมานะครับและเป็นสายต่อสู้เนี่ยมันจะต้องมาตัดหน้าที่ด้วงใช่ไหมก็เลยไม่แน่ใจว่าเฮ้ยคอปู่บอมอาจจะมีผลอยู่หรือเปล่าเนี่ยมาครับเรามาลองดูรูปร่างครับนี่จะครับจะเป็นตัวละครที่เป็นร่างไฮด้าครับเท่มากนี่ฮะต่อยเข้ามาก่อนครับใส่ทางด้านของอัศวินขับเคลื่อนนะครับแล้วก็ติดพิษไปเลยนะครับถึง5ตัวเลยนะ นี่ถ้าเป็นอุปกรณ์เฉพาะเนี่ยอาจจะขึ้น6ตัวได้เลยนะครับก็ถือว่าโหดมากนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามารีวิวทางด้านของ skill ก่อนแล้วกันนะครับก่อนที่มันจะลืมไปมากกว่านี้เนาะโอเคนะครับ skill ของตัวละครอย่างเจ้าราชาทะเลลึกร่าง2นะครับการโจมตีปกตินะครับโจมตีเป้าหมายเดียวนะครับแต่ว่าทะลุถึงแนวหลังนะครับก็คือสมมติถ้าโจมตีปุ่มบอมเนี่ยจะถึงเจ้ากาโร่นะครับจะติดกัดก่อนด้วยนะส่วนในเรื่องของ ulti นะครับจะเป็นการโจมตีเป้าหมายเดียวครับแต่ว่าผลของกัดก่อนเนี่ยจะโดนแบบทั้งทีมเลยนะครับแล้วก็ไม่แน่ใจถึงเรื่อง damage ของกัดก่อนนะครับว่าเท่าไหร่นะต้องรอดูตอนที่มันเข้ามานะครับมันถึงจะขึ้น damage ให้ดูนะครับว่าเท่าไหร่นะกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็เรื่องของ passive ธรรมดานะครับเมื่อตัวละครอย่างเจ้าราชาทะเลลึกเนี่ยมันเลือดต่ำกว่า 50% นะครับมันจะเพิ่มสถานะกระหน่ำของตัวมันเองนะครับก็ซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่า damage ของกัดก่อนเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ถึงผลของ passive พิเศษครับ โอเคอย่าเพิ่งตายนะ ปึ๊บเดี๋ยวปึ๊บ โอเคเรามาพูดถึงผลของ passive พิเศษก่อนแล้วกันนะครับผลของ passive พิเศษของตัวละครนะครับมันจะทำการเห็นไหมเมื่อกี้มันต่อยนะครับถึงแนวหลังเลยแล้วก็ผลของ passive พิเศษนะครับจะเพิ่มนะครับหลอดเลือดเพื่อนในแถวครับถึง2เท่านะครับก็เท่ากับว่าเพิ่มมาอีก1หลอดนะฮะนี่เป็นความโหดของตัวละครอย่างราชาทะเลลึกเลยนะครับแล้วก็มีการ buff damage เพิ่มขึ้นอีก 30% นะครับแล้วก็มีการให้ตายเกิดกับเพื่อนด้วยนะครับเมื่อเพื่อนของเราเนี่ยเลือดต่ำกว่า ผมไม่แน่ใจว่า 20 หรือ 30% นะครับตัวละครของมันเนี่ยจะหายไปครับแล้วก็กลับมาเกิดใหม่นะครับพร้อมกับพลังชีวิตถึง 50% นะครับเท่ากับว่าจะมีการฟื้นฟูเลือดขึ้นมานิดหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวละครของมันเองนะครับเมื่อตายลงไปนะครับจะกลับมาเกิดใหม่ด้วยเลือดถึง 70% ครับอันนี้เนี่ยเป็น passive ของขั้น1นะ อันนี้เป็นขั้น1นะครับถ้าเป็นขั้น2เนี่ยผมมองว่าเพื่อนเราเนี่ยอาจจะกลับมาแบบเต็มร้อยก็ได้นะครับถ้าแบบเต็มร้อยเลยเนี่ยโหดนะ โอเคเคาะไป คือถ้าเต็มร้อยเลยเนี่ยโหดมากนะครับแล้วก็ถ้าตัวละครอะไรมาเนี่ยกลับมาแบบเฮ้ยเลือดเต็มร้อยอีกเนี่ยก็ดีเลยนะครับหรืออาจจะกลับมาสัก2รอบอย่างเงี้ยเนี่ยคือโหดมากนะครับเราต้องไปรอดูกันนะครับว่าเฮ้ยผลที่แบบแปล skill มันเนี่ยมันใช่แบบนี้จริงๆหรือเปล่านะครับถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยถือบอกเลยครับว่าโหดเฟี้ยวมากนะครับโอเคเดี๋ยวเราพาเพื่อนเนี่ยไปพูดถึงแล้วกันนะครับว่าตัวละครอะไรจะตก meta แล้วก็ตัวละครอะไรเนี่ยจะกลับมาติด meta เองนะครับอาจจะมีการวันๆของคอปูบอมด้วยนะฮะโอเคเรามาพูดถึงทางด้านของตัวละครติด meta ก่อนแล้วกันนะครับ ตัวละครที่ผมมองว่าติด meta แน่ๆเนี่ยก็จะเป็นเจ้าด้วงแหละนะครับเนื่องจากด้วงกับราชาทะเลลึกเนี่ยอาจจะมา combo กันเรื่องของเลือดครับเนื่องจากตัวด้วงเนี่ยมันก็มีทางด้านของเลือดอยู่แล้วนะครับถ้าเลือดของด้วงเนี่ย ผลของ passive ขั้นหนึ่งนี่ครับมันก็จะเหมือนกับเป็นการเพิ่มเลือดมาหนึ่งเท่านะครับก็คือมันถ้าไปรวมกับตัวละครอย่างราชาทะลึกร่าง2นะครับผมบอกเลยว่าด้วงจะถึกมากๆแล้วก็โหดมากๆนะครับเพราะว่าเพิ่มมาถึง 300% นะครับจะเก่งโคตรๆเลยนะฮะแล้วก็ผลของเรื่องการอัปเกรดก็อยู่ประมาณนี้แหละนะครับก็จะมีการตายเกิดของด้วงอะไรนะฮะก็ถ้ามันสามารถ combo กันได้ก็ถือว่าแจ๋วนะครับแต่ว่ามันติดอยู่เรื่องหนึ่งท่านผู้ชม มันติดอยู่เรื่องนี้ครับที่ตัวละครอย่างคอบูบอมนะครับมันเป็นคอที่ต้องครบสายครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยตัวละครระดับ SSR บวกนะครับที่มันติด meta เนี่ยมันครบแล้วท่านผู้ชมนี่ฮะสายต่อสู้ครับนี่จักรพรรดิเด็กครับเห็นไหมครับทุกสายเนี่ยครบหมดแล้วนะครับมีตัวละครโบรอสกับคิงนะครับที่เป็นสายซ้ำกันเท่านั้นเอง นะครับแต่ว่า เราอย่าลืมนะครับว่าถ้าเป็นสายต่อสู้เนี่ยต้องมาเปลี่ยนกับสายต่อสู้เว้ย แล้วก็เปลี่ยนกับสายต่อสู้ก็ต้องเป็นตัวละครตัวนี้ หรือเจ้าคิงออก เอาคิงออกก็ไม่มีตัว buff ความเร็วเอาโบรอสออกเหรอ โบรอสออกก็ไม่ได้จะได้นะ โบรอสออกก็ไม่มีตัวรับ damage นะครับจะมีลูกน้องของคิงใช่ไหม ต้องเลือกเลยครับ meta จะมีการปรับเปลี่ยนครับว่าเฮ้ยโบรอสกับคิงเนี่ยจะเอาตัวไหนไว้ครับเอาตัวไหนออกเพราะตอนนี้เนี่ยมันมีตัวซ้ำแค่โบรอสกับคิงเลยครับถ้าจะเอาด้วงออกแล้วเอาตัวละครอย่างราชาทะลึกเข้ามาเนี่ยผมมองว่าไม่เหมาะนะครับเนื่องจาก ด้วงน่าจะเก่งกว่าแหละนะครับแต่ว่าถ้าผลรวมของเรื่องการช่วยเพื่อนเนี่ยราชาทะลึกเนี่ยมันน่าจะเก่งกว่าแต่ว่าตอนนี้เนี่ย น่าจะเป็นโบรอสนะเพราะว่าคิงเนี่ยสามารถทำลายโล่ปู่บอมได้นะครับแต่ว่าถ้าไม่อยากเลือกนะครับอาจจะได้เห็นนะครับตัวละครตัวนี้กลับมาท่านผู้ชม ตัวละครอย่างเทพเกียโรท่านผู้ชม เทพเกียโรเนี่ยอาจจะกลับมานะครับเนื่องจากตอนนี้เนี่ยคอของปูบอมเนี่ยมันต้องเป็นคอครบสายครับและเทพเกียโรนะครับไม่ต้องเป็นคอครบสายครับก็มีสายต่อสู้เนี่ยเยอะๆเนี่ยก็ยิ่งดีเลยครับผมมองว่าเฮ้ยฝ่ายปีศาจเนี่ยอาจจะมาแข็งแกร่งอีกหนึ่งครั้งนะครับกับการ combo ของตัวละครอย่างด้วงกับราชาทะลึกร่าง2ครับซึ่งอาจจะได้เห็นนะครับแล้วตัวละครที่เราอาจจะได้เห็นกันอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นตัวละครตัวนี้ครับ จีนอสนั่นเองเนี่ยเป็นตัวละครขวัญใจของชาวไทยเลยนะครับเนื่องจากเป็นตัวละครที่เท่นะฮะแล้วก็ ultimate เนี่ยยิงแบบแรงมากนะครับก็เพื่อนๆลองคิดดูนะครับตัวละครอย่างจีนอสนะฮะเมื่ออยู่ในคอของเทพเกียโรนะครับแล้วก็อยู่กับตัวละครอย่าง ราชาทะลึกร่าง2นะครับก็คือจะบวกทางด้านของ status เลือดขึ้นไปอีกนะครับบวกขึ้นไปอีกเท่าตัวนะฮะเท่ากับว่าตัวละครอย่างจีนอสเนี่ยจะยิงแบบโคตรแรงนะครับแล้วก็อาจจะทำลายโล่แบบทันทีด้วยนะถ้าไป combo กับตัวละครอย่างคิงอีกตัวหนึ่งโอ้โหอาจจะได้เห็น meta ใหม่นะฮะว่าเอ้ยมันสามารถเล่นได้หลายแบบนะแล้วก็ สามารถเล่นได้แบบตามใจเราเลยนะฮะโอเคประมาณนี้เลยกันนะครับก็ไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะเพื่อนนะสำหรับวันนี้เนี่ยก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ